อันนี้ผมก็คิดไม่ถึงนะบางที เขาเป็นสารวัตรกำนัน เขาเป็นสารวัตรกำนัน นะครับอันนี้ช่วยกันคิดด้วยเขาเป็นสารวัตรกำนันทีนี้เขาจะลงมาสมัคร สมาชิกอบต.เขาจะลงสมัครสมาชิกอบต.กำนันก็ยังอยู่ นะครับกำนันก็ยังดำรงตำแหน่งกำนันอยู่ทีนี้เขาจะมาสมัครสมาชิกอบต.เขามาสมัครแล้ว และผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ก็ตรวจคุณสมบัติเรียบร้อยแล้วก็รับสมัครเขาเรียบร้อย ท่านว่าสารวัตรกำนันขาดคุณสมบัติไหม มาสมัครเรียบร้อยแล้วผู้อำนวยการเลือกตั้งก็ออกไปรับสมัครให้เรียบร้อยปท27 28เรียบร้อย ท่านเชื่อไหมว่า สารวัตรกำนันเนี่ย ยังเป็นเจ้าที่ของรัฐอยู่เพราะว่าไม่ได้ลาออก แต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ถ้าผู้ใหญ่บ้านพ้น ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านต้องลาออกไหมครับ ต้องลาออกไหม ไม่ต้องลานะครับผู้ใหญ่บ้านพ้นเนี่ยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็พ้นไปโดยตำแหน่งโทษทีผมลืมไปกำนันลาออกนะครับกำนันลาออก จากตำแหน่งผมลืมไปกำนันลาออกจากตำแหน่ง แต่สารวัตรไม่ได้ลาออก สารวัตรกำนันไม่ได้ลาออก ก็เลยมาสมัคร พอมีคนร้อง ก็เลยไปตรวจคุณสมบัติแล้วไปดูข้อกฎหมายปรากฏว่าสารวัตรกำนันเนี่ยถ้ากำนันลาออกสารวัตรกำนันก็ยังไม่พ้น สารวัตรกำนันไม่ได้พ้นจากตำแหน่งไปตามกำนันนะครับ ปรากฏว่า จะมาขอลาออกที่หลังทำหนังสือลาออกย้อนหลังท่านนายอำเภอก็ไม่กล้า ก็เลยปรากฏว่ากกต.ก็เลยสั่งไม่ให้รับสมัคร ไม่ให้รับสมัครนะเพราะว่าขาดคุณสมบัติ และมีลักษณะต้องห้ามนะครับอันนี้คืออีกข้อหนึ่งที่คิดไม่ถึง นะ ส่วนอีกเรื่องอื่นๆนะครับลักษณะต้องห้ามเนี่ยไอ้คุณสมบัติเนี่ยนะครับมีนะฮะคุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้งถ้าเป็นนายกอบต.เนี่ย ข้อหนึ่งมีสัญชาติไทยโดยการเกิด2มีอายุไม่ต่ำกว่า30ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้ง ในวันเลือกตั้งนะครับ ไม่ใช่วันรับสมัครนะครับ มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขต องค์การบริหารส่วนตำบลที่สมัคร เป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า1ปีนับถึงวันรับสมัคร อันนี้ต้องแยกกันนะ อายุ30ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้งแต่ว่ามีชื่อในทะเบียนบ้านติดต่อกันเป็นน้อยกว่า1ปีนับถึงวันรับสมัคร มันจะไม่เหมือนผู้มีสิทธิเลือกตั้งถ้าผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยมีชื่อติดต่อกันไม่น้อยกว่า1 ปีนับถึงวันเลือกตั้ง แต่ถ้าผู้สมัครมีชื่อติดต่อกันเวลาไม่น้อยกว่า1 ปีนับถึงวันรับสมัคร นะครับ เมื่อเช้าก็มีท่าน ปลัดมาถามผมคนหนึ่งเขาจะ อายุ30 ปีเรานับถึงวันไหนแสดงว่าจะมีผู้คาดว่าผู้สมัครกำลังจะอายุ30นะ นับถึงวันรับสมัคร นะ หรือได้เสียภาษีตามกฎหมายว่าด้วยภาษีโรงเรือนหรือที่ดิน หรือกฎหมายว่าด้วยบำรุงภาษีบำรุงท้องที่กับองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นเป็นเวลาติดต่อกัน3 ปี ที่สมัครรับเลือกตั้ง ถ้าเป็นสมาชิกอบตได้ไหมครับ
สวัสดี
เรื่องเสียภาษี
สวัสดีครับหัวหน้า
ถ้าไม่มีชื่อในทะเบียนบ้าน
ประชุมกกตอยู่เลือกตั้งอยู่ ครับครับผม
ของสมาชิกไม่ได้นะครับของสมาชิกไม่ได้
สวัสดีครับ
ใช้เกณฑ์เสียภาษีไม่ได้นะครับถ้าเป็นสมาชิกอบต เพราะว่ามันจะไปขัดกับพรบอบต ว่าถ้าเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นถ้าเป็นสมาชิกสภาอบตเนี่ยต้องมีชื่อ ต้องอยู่ใน หมู่บ้านนั้นติดต่อกันเป็นเวลาไม่น้อยกว่า6 เดือนอะไรต่างๆมันจะขัดกับตัวนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นได้เฉพาะนายกนะเรื่องเสียภาษี ข้อ 4 เสร็จสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่ามัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า เห็นไหมครับหรือเคยเป็นสมาชิกสภาตำบล สมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกรัฐสภา นะอันนี้คือคุณ